เฮาก็มาฮอดไม้แล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็อยู่กันที่ ไม้บ้านวังคาเนาะครับ ไม้บ้านวังคาอำเภอเสิงสาง ก็อยู่ใกล้ๆเขื่อนลำปลายมาศพี่ละครับ มาฮอดบ้านวังคาก็เกือบค่ำ กับอ่าวกล้วยกระชากวิญญาณคือเก่าครับมื้อนี้ กำลังเตรียมตัว เดี๋ยวสิได้ลงอ่อย เนาะครับ สิได้ลงอ่อยแล้วก็เดี๋ยว สิได้ลองเบิ่งว่า มันสิคือบ่มื้อนี่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาติดตามชมครับผม อ่าตอนนี้ก็ลงอ่อยเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้พ่อใหญ่กล้วยก็กำลังแต่งเบ็ด กำลังแต่งเบ็ดชิงหลิว มื้อนี้ลักษณะเดียวกันเลยครับนั่งเล่นข้างเพราะว่า หน้าฝายมันเล่นบ่ได้ มันเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง หน้าฝายมันเป็นสะพานมอไซค์เนาะครับ ซึ่งมันแคบครับ มันแคบแล้วมันก็เล่น ลำบาก มันขึ้นไปยืนหันเวลามอไซค์เข้าเจ้ามากอะ เขาก็ได้ย่างหลบจังซี่นะ แต่ว่าข้างล่างนี่มันเป็น มันเป็นทางรถแล่นได้เนาะครับที่นี่ร่องน้ำ อันนี้ผมลงอ้อยไปแล้วเมื่อกี้นี่บ่ได้ไทยให้เบิ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง เป็นหยังจังลงอ้อยลักษณะแบบนี้ อ่าเพราะว่าลงลงไว้ในร่องที่น้ำมันทรงนะครับนี่ สังเกตเห็นว่าร่องทางนี่มันทรง ลงไว้ในร่องที่น้ำมันทรงเพราะว่ามันจะได้ส่งกินข้าวออกไปไกล นะครับส่งออกไปได้ไกลๆบาดนี้เวลาเขาเล่น ถ้าเป็นเบ็ดฝรั่งนี่ ส่วนหลายเบ็ดฝรั่งตกปลากด เบ็ดลอกเขานี่ เขาก็จะเป็นขั้นสั่นเนาะครับ อ่าเพราะว่าเล่นหน้าฝายเขาก็บ่จำเป็นต้องใส่ขั้นยาวมันที่เป็นขั้นสั่นเพราะเป็นขั้นสั่นเขามาเล่นลักษณะแบบนี้ เขามาเล่นลักษณะที่ โยนลงไปนี่แบบนี้ เนี่ยใต้ถุงไก่เฮานี่ จริงๆจริงๆใต้ถุงไก่นี่ผมสิบ่เล่นนะครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นร่องน้ำแห้ง คือเห็นหมองน้ำวนๆหมองนี้ป่ะครับนี่ น้ำวนๆนี่ นี่ล่ะนี่ นี่หมองน้ำวนนี่บริเวณน้ำวนนี่ครับ อ่ะ นี่แหละผมสิเล่นหมองนี้แหละครับซึ่งเบ็ดเบ็ดเบ็ดลังอ่าเบ็ดฝรั่งเบ็ดลอกมันเล่นบ่ได้ เพราะว่าพอตีลงไปปุ๊บสายมันที่มันที่แปะขางพอแปะขางน้ำมันพัดสายพอมันพัดสายใดมันก็พัดตะกัวไปน้ำ มันคุมมาอยู่ถ้าเป็นชิงหลิวระยะนี้นะครับ ระยะนี้มันสิประมาณ สองเจ็ดก็ใส่ได้แล้วครับขั้นสองเจ็ด เดี๋ยวมือนี้ผมสิเล่นเลี่ยมนี่แหละเราจะเอาขั้นสองเจ็ดลง สามารถติดตามเบิ่งผลงานครับมันจะเป็นยังไงถ้ามีเทคนิคอหยังเดี๋ยวผมสิค่อยๆอธิบายไปตกไปน้ำอธิบายไปน้ำนะครับถ้าเกิดว่ากลางคืน พอหอดกลางคืนนี่ เข้าสิเปิดไฟบ่ได้เพราะว่าอาการปลาหนาไฟนี่ถ้าถ้าเจอแสงไฟ มันที่เป็นหนาไฟนี่น้ำมันที่บ่บ่บ่ค่อยมีหม่องลึก มันที่เป็นหนาไฟน้ำตื้นที่นี่ถ้าเขาเปิดไฟปุ๊บ ปลามันสิตื่นทันทีเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นบางหมายนะครับบางหมายก็บ่ตื่นด้วยกันแต่ว่าบ่เสี่ยงดีกว่านะครับ ถ้าเขาเปิดไฟปุ๊บถ้าเกิดหมายใดมันตื่นนี่มันสิไปเบิดทันทีเลยเงียบกริบ คือถ้ารอถ้าโชคถ้าถ้าโชคดีมันก็เข้ามาให้ไหมถ้าถ้าโชคบ่ดีก็คือเงียบไปเลย นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ
วันนี้อาหารบ้านๆทอดปลากด ทอดไก่แก้วกะปิ ข้าวเหนียวอ่อนๆครับ กินแล้วสิเฝ้าตกเบ็ดจักหน่อยหนึ่ง
ทอดไข่ครับ พ่อใหญ่กล้วยทอดมาแต่บ้านครับ
ทอดปลากด
ทอดปลากด หาปลากดหรือกินปลากดพี่น้องนี่ เนี่ย หาปลากดหรือกินปลากดครับ
เออนี่ข้าวเหนียวกิโลหนึ่งครับผมวันนี้ อ๋อข้าวเหนียวเต็มกล่องว่าท่านได้ แกะเลยนี่ครับ
มื้อนี้ก็อากาศดีครับ ใส่ได้เลย บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทะเลาะเบิ่งแต่อาการปลามื้อนี้ล่ะบัดนี้ที่เป็นจังได
ข้าวเหนียวแต่มีก้อยงัวนี่คักแล้ว
ซอยจูคือผมกับน้องป๊อบมื้อนั้นเบียง ซอยจูอยู่ฝ่ายประคำหา
ทอดปลากดครับ
ทอดปลากดโตงามครับ
กินไข่ดีกว่าหยำง่าย
หาปลากดจะกินปลากด บักข้อแหงตกใส่หัวแล้วพี่น้อง <laughs> บักข้อแหงตกใส่หัวแล้ว
นี่หรอก ข้าวมันใหญ่เลย
อืมลืมปั้นเข่าให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเข่าให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน โอ้ย
อืม
เอา กินข้าวทอดไข่นี่แหละเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยกินข้าวบ่ายทอดไข่น้ำลูกหลานนี่ละ
กินอะไรมันหมานเนี่ย
เอามันหมาเด้อ ปั้นเขาบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับมาหาปลา
มาตั้งกินตั้งแดน
กินแล้วกินแล้วก็ต้องบอกเพิ่นคือเก่าครับต้องปั้นให้คือเก่าครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าคิดพ่อก็บ่ให้กินน้ำสิว่าอีกแล้ว
ว่าไง กินไหนสิว่าหมาน
อยากเฝ้าตกเบ็ดกันแล้ว
อ้าวง่ายๆสิปั้น
มันเห็นไม้งาม มันเห็นไม้งามเพิ่นเฝ้าตกเบ็ดเลย
แต่ถ้าผ่านผ่านเมื่อปีแต่ว่าเพิ่งตก
พ่อใหญ่กล้วยนี่เล่าแลน ส่งขนมอยู่แถวนี้ครับ
เมื่อปี
เบิดปีขันน้ำไหล
เออแต่ว่าผ่าน
ขันน้ำไหลนี่เราสิเห็นก่อนหมู่เลย
เออรายงานเลย
แต่ว่า เราบ่เคยตกเดียวเราบ่มีหมูมา เอาถ้าเบิ่งพ่อใหญ่กล้วยเอาปลาใส่ถังครับ ปลาก็ ส่งพ่อใหญ่กล้วยลงมาลุยก่อน ผมเฮ็ดเลือดเฮ็ดหยังให้เราอยู่หั่นนี่เฮ็ดอ้อย นี่ครับปลา
ล่างตรวจเลย
พ่อพ่อพ่อได้ต้มแล้วครับ
งามอยู่ครับเนี่ย
มันเอา ไฟไว้ใกล้น้ำบ่ได้ครับพี่น้อง เอาไว้โคกโคก จวดว่าครับเอากล้วย
อ๋อ จวด
พอได้ดึงอยู่ด้วยเนาะ
อืม
แต่ว่าปลามันโตบ่ใหญ่คืออยู่กุดโบดเมื่อก่อนครับ
ลำทุกไม้
ปลา แต่ว่ามันกินจัดกว่า
อืม
อยู่กุดโบดเมื่อก่อนนี่ ใส่ดี ตัวใส่ดีตัวงามตัวใหญ่ แต่ว่า เมื่อนี้ก็มีโผล่มาตัวหนึ่งอยู่ครับนี่ หางว่าใหญ่ไปไหนหรอก กับพ่อ ทำขวดเอ็มร้อยนี่ละ นี่ กะนั่งมาตะเวนครับพึ่งพึ่งพึ่งโผล่มาตัวนี้ละนี่
ลองนั้นนี่ก็ใส่
ประมาณประมาณขวดเอ็มร้อยขวดคาราบาวนอกนั้นก็ใส่ด้ามเบ็ดใส่โปรตีนแน่ด้ามเบ็ดแน่ โอ้ยโปรตีนเพิ่นว่า <laughs> อ่านี่
ใส่พวกนี้ล่ะนี่ส่วนมาก
ครับประมาณนี้ล่ะ เนี่ยก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับหน้าไฟนี่ เพราะว่าเขามีอ่อยปลามันปลามันเข่าอยู่แล้ว ใส่พ่อ ไงก็คัดต้นบัตรจังหน่อยกับพ่อ พ่อแต่หุ่มเบ็ดนี่ เบ็ดก็ ใส่เป็นเบอร์สิบสองครับ พ่อแต่หุ่มเบ็ดเบอร์สิบสอง โอ้ฟอร์ดแลนด์จวดๆดีเถอะ สิไปเทปลาแล้วครับบ้านนี้
เออ ปลาอ้าปากมันแล้ว
ปลาอาปากเบิดแล้ว
อืม
ย่านมันเน่ามันสิขึ้นอืด
อืมสวบร่มสวบแรงแล้วปลาก็ได้
สิไป <laughs>
อืม
สิได้พ่อ เครื่องตะกร้าบ่
โอ้ยปลาใส่ ดำเด็ดที่ขนาดนี้นะ
ปลาใส่ด้ามเบ็ดครับมือนี่แต่ว่ากินจัดกว่ามือนั้น แต่ว่ามันมันมันบ่ใหญ่คือมือนั้น
มองตะกร้า
แต่ปลาตัวไม่ใหญ่เหมือนวันนั้น แล้วก็ใส่ปลาก่อนครับ เอาเทปลา
อ้าว
เอาเบิ้งน้ำกันครับ
รอบแรก
รอบแรกครับมื้อนี้นั่งน้ำกันเลยใส่ปลาคู่เดียวกันเอา พ่อได้ต้มครับรอบแรก พอท่านพ่อเครื่องตะกร้าครับประมาณ
เกือบเกือบ
ประมาณสามโล ประมาณสามโลนี่แหละครับนี่ ปลา ประมาณสามโลครับเดี๋ยวผมไปตักน้ำมาให้ล่างครับผม เดี๋ยวผมไปตักน้ำให้ ล่างเอาปลางามๆครับล่างแล้วๆก็ใส่ ถังแช่น้ำแข็งครับผม แต่ว่าอย่าเอาน้ำแข็งใส่ปลาด้วยครับเพราะว่ามันสิเสียปลามันสิซ้ำถ้าเอาน้ำแข็งใส่ในปลานี่มันสิซ้ำเอาตั้งเทิงน้ำแข็งไว้ครับ อ่าครับผม ล่างปลาแล้วๆสะอาด ประมาณสามโลครับปลานี่ผมสิเอาไว้ลักษณะอย่างสี่เนาะครับใส่กล่องโฟม กล่องโฟมกับกล่องกล่องโฟมยี่สิบโล มันก็สิ ตะกร้าสมลงสวมได้พอดีเลย แล้วก็เอาแนวห้องครับมันมีน้ำแข็งมันละลายมีน้ำมีหยังเนาะเขาก็เอาขวด อันนี้ผมเอาขวดใส่เลือดเลยแช่เย็นแช่เลือดไปพร้อม เลือดก็แช่เย็นไว้อย่าให้มันอย่าให้มันเหม็นเลยครับ ของของทุกอย่างของอ่อยอย่าให้เหม็น
เม็นละปลา
มันจะดี
เม็นละปลาถอยเลย
อ่าถ้าเหม็นแล้วปลาถอยโดยเฉพาะไก่ครับถ้าไก่เหม็นนี่ปลาถอยเลย
ยาวไปอ้อยเล็กขาด
ถ้าไก่เหม็นนี่ปลาถอยเลยนี่เอาตั้งไว้เทิงน้ำแข็งแบบนี้ครับมันจะเย็นอยู่ในหันละ บ่ต้องเอาน้ำแข็งไปปกมัน ถ้าปก ปลาซ้ำมันสิซ้ำเลย เนื้อกินกินกินไม่ค่อยแซ่บถ้าเขาเอาน้ำแข็งไปปกมันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเอากล้วยลงลุยต่อครับ
เออ เอาอีกจักใส่ตะกร้าก่อน
<laughs> ลองเบิ่งขึ้นนี่ครับสิมานว่ามันได้หลายบันไดครับผม <laughs> ลงไปรอบสองบ่คือครับ สิง่ายแล้วบาดนี้ ไปแล้ว ง่ายก่อน <laughs> ผมได้สองตัวเอากล้วยได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย
อยู่ในถัง
โอ้ย ว่าไปหอดหัว
<laughs> เมื่อยไหลขึ้นมาได้กินข้าว
ปั่นเขาบุยบุยแล้ว
<laughs> โอเคครับผมเปิดอาลาดครับบาดนี้เก็บของขึ้นเรียบร้อยเก็บอ้อยเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วไปหมายต่อไปเฮ้าบาดนี้ เอา รอบใดนี่ รอบ รอบสองวะ
รอบสองรอบสอง
<laughs>
รอบสองหาไม้
รอบสองหาไม้ตำบกโดนครับ
หาไม้ ไปข้านตกเอา
มาพ่อไม้อยู่ในป่าพุ่นบาดนี้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้หมอบตกคือทหารนี่ <laughs>
โอ้
ปลาไม้แหลกโตงามกว่าอีก
อืม
แต่ว่าไม้นี่ก็มีโตงามอยู่แต่ว่ามีตัวน้อยปนน้ำ เอา เศร้าเอาเลย อืม เศร้าเอาเลย ประมาณสองสามโลนี่แหละครับพี่น้อง บ่เกินสามโลดอกไม้นี่ สองคน ประมาณสองสามโลเนี่ย ขี้ข้านไปตักน้ำ เศร้าโหลด
การตักน้ำมาล้าง
มันไก่มันหมอบเข้าไปในป่า ได้ปลางาม เอาแช่น้ำไว้ ให้มันคายเหงียครับ คันเราบ่แช่น้ำมันสิมีเหงีย ค่าปากมันค่าเหงือกมันจุลูจิลีอยู่นั่นแหละย่ำคั่วก็คั่วยาก เอาออกยากแช่น้ำไว้มันก็คายออก มันก็บ้วนออก พูดน่ะเหงียกองเอเล่ไว้ข้างล่าง มันก็คายเหงียออกบัดนี้ ย่ำคั่วเราก็บ่ต้องไปอิหยังมันมากมายบัดนี้ ก็คั่วปกติได้เลย บ่ต้องไปวุ่นวายกับเหงียในปากมัน โอเคครับผมนี่ก็ผลงาน ไม้แรกกับไม้สอง ร่วมกัน พอได้ปนอยู่ <laughs> ได้ปลาตะกร้าปะเนาะมือนี่ สิได้ปลาตะกร้าปะเนาะ เอาถ้าเบิ่งครับยังเหลือเวลาอยู่อีกนิดหน่อยครับขึ้นนี่ โอเคครับผม ลำจนแจ้งค่าตาครับ ปลากับพวกเขา ได้ซ้ำนี่ละมือนี่